สวัสดีครับวันนี้จะมาพามาทำสวนเกษตรพอเพียงครับทึ่งช่างเทคนิคพอเพียงนะครับ ก็ เราก็มีหลังบ้านดินพวกนี้ปลูกไม่งามนะครับมันเป็นดินอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่เราจะปรุงดินเพื่อให้ดิน ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกสวนครัวได้นะครับเราก็ขุดไปหลายรอบนะครับ ตอนนี้เราก็ ขุดหลุมตรงนี้เราก็มีประโยชน์ซับซ้อนนะครับ ก็ตัวนี้พอแล้วครับเราเอาไป4แล้วครับเราก็จะไปซื้อดิน ก็ครึ่งดินที่มีใบก้ามปูหรือใบก้ามปูล้วนแล้วก็ปุ๋ยคอกไม่ต้องใส่ครับมันจะทำให้รากเน่า ลองแล้วมันไม่ได้ผลอากาศมันชื้น ก็ ใส่พวกใบก้ามปูหรือดินก้ามปูก็ได้ถ้าไม่มีแล้วก็อย่างละ5ถุง เสร็จแล้วก็แกบดำ5ถุงนะครับไปดูครับที่เอาดินไปกองไว้นะครับนี่ครับจุดที่เราจะเตรียมไว้นะครับก็เรา ก็จะเทเป็น4ถัง เราก็จะไปสั่งแกบดำ5ถุง ใบก้ามปู5ถุง หรือ ปุ๋ยหม้อข้าว5ถุง เอามาสมคลุกเข้าใส่กันไม่แนะนำปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกค่อย เอามาโรยข้างบนใส่เป็นช่วงๆดีกว่านะครับผสมแล้วมันทำให้รากเน่านะครับ ก็สูตรนี้โอเคครับ ปลูกได้กินมากนะครับตอนนี้เราก็ทำไปรุ่นหนึ่งนะครับ พอมันหมดรุ่นเราก็เริ่มทำใหม่นะครับเอาตัวเก่ามา เทๆแล้วก็ถักปรุงดินเหมือนเดิมนะครับทำสูตรเดิมนะครับ ก็แค่นี้เราก็ จะไปปลูกลงดินมันรักษายากห้ามแรงน้ำน้อย หรือโรคพิษภัยต่างๆก็ดูแลยากครับเราปลูกใส่กระถางเลยครับได้กินเยอะนะครับ เนี่ยครับเราก็มีหลากหลายนะครับก่อนหน้านี้ก็มีเยอะนะครับนี่ครับเราก็ทำพริก ปลูกพริกใส่กระถางเลยนะครับลงดินเอานะครับ ครับก็ ผักหวานเราก็สั่งมาเตรียมไว้ปลูกที่บ้านสวนนะครับรอฝนตกหลังเมษาแล้วก็จะไปปลูกนะครับพวกนี้เราก็เพาะตอนกิ่งซ้ำกิ่งก็หลายอย่างนะครับ มีมะกรูดมะนาวก็ตอนเรียบร้อยนะครับแล้วก็มี มะกอกซื้อก็แพงก็จัดการก้ามันเลยครับมะขามป้อมก็มีแล้วครับ ช่วงนี้ก็ เตรียมพร้อมนะครับไปดูที่หลุมครับ ในหลุมเราที่ขุดเอาดินไปทีนี้เราก็จะ คือเราก็จะเอา แกบดำแล้วก็ใบก้ามปูมาลง เพื่อจะ ปลูกมะกรูดนะครับรากมันจะได้ไปได้ง่ายนะครับ ก็ มะกรูดไปกินต้นแต่ต้นเอามาแทนต้นนี้นะครับ มันตายนะครับ ตอนก็ไม่ทันนะครับ หมดอายุไขมันก็ธรรมดานะครับ เมื่อมันจะตายทำยังไงมันก็ไม่ฟื้นนะครับ โอเคแล้วครับ คลิปนี้ฝากไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ